สวัสดีครับหลังจากที่แปลงหน้าจอใส่7นิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำการติดฟิล์มV-GARD Super Nano ต่อไปเลยนะครับสำหรับคุณเอกนะครับที่เข้ามาใช้บริการทำฟิล์มนะครับคันนี้ก็เป็นคันที่ 9 แล้วนะครับนี่นะฮะ สำหรับรถคุณเอกนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ50% รอบคันนะครับหน้าเต็มนะครับหลังคา 80% นะครับเป็นฟิล์มที่ปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100% นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตา รอบคันหน้าเต็มนะครับ รอบคันหน้าเต็ม 50% นะครับปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 97% เลยนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ นะฝั่งนี้ก็ 50 เช่นกันนะครับแล้วหลังคาซันรูฟนะครับ 80% นะครับนี่คือหลังคาซันรูฟ 80% นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใส สบายตัวนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ และนี่นะครับคือฟิล์มV-GARD 50% รอบคันหน้าเต็มนะครับนี่นะฮะ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ นะฮะข้างหลังก็ 50% ปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100% นะครับสำหรับ Accord นำเข้าตัวนี้นะครับนี่นะฮะ หลังคาซันรูฟก็ 80% นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับหลังจากที่เราได้แปลงหน้าจอ Android นะครับนะฮะมิชิก้านะครับแรม2 ROM 32นะครับใส่เข้าไปแทนหน้าจอเดิมที่ใช้ไม่ได้นะครับนี่นะฮะ ปุ่มแอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับมาที่เดียวครบจบจริงนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกอีกทีนะครับและนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับสวยงามนะครับกับสีรถที่สวยงามนะครับกับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับรอบคันหน้าเต็ม 50% นี่นะครับ เมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะไปล้างรถลงครีมฟื้นฟูนะครับให้กับท่านลูกค้านะครับเพื่อที่จะส่งมอบนะครับ นี่ครับอันนี้เต็มเลยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ชอป ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับใช้คำว่าถาวรออโต้ชอป ทั้งหมดนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ